ข้าแต่พระเจ้า พระบิดาในสวรรค์ ขอบพระคุณที่ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ครอบครองเหนือทุกชาติทุกภาษา ในเวลานี้ ข้าพระองค์ขออธิษฐานเผื่อประเทศของข้าพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาประทานสันติสุขเหนือแผ่นดินนี้ ขอทรงนำผู้นำประเทศให้มีสติปัญญา ความยำเกรงพระองค์ ขอให้พวกเขาปกป้องปกครองแผ่นดินนี้ด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในยามวิกฤตนี้ ขอพระองค์ปกป้องผู้คนที่อยู่ในพื้นที่สงครามให้ปลอดภัย ขอทรงช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บให้ได้รับการรักษาเยียวยาให้หาย ขอทรงเป็นโล่กำบังให้แก่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองในแนวหน้า ขอทรงให้การรบยุติในเร็ววัน คนที่สูญเสียได้รับการเยียวยารักษา ขอให้ความสงบสุขกลับคืนมา ขอพระนามของพระองค์ได้รับการเทิดทูนในท่ามกลางชนชาติของข้าพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน